โอเค เอ่อหมีมีอะไรจะพูดก่อนจบไหมครับ
ก็อยากให้เพื่อนทุกคนอ่ะ ไปมีที่สอบที่ดี
อ่า
แล้วก็
แต่ก็คงไปไม่ถึง
แล้วก็ถึงวันนี้ จะจากกันก็ไม่เป็นไร ขอให้ทุกคนจำเพื่อนไว้ในใจก็พอ
นี่แหละคำคมเขาเป็นไงล่ะอ่า
ปีกบางๆ
ถ้าเกิดวันข้างหน้าได้เจอกัน
อ่า
ก็ขอให้ทักให้จำกันได้นะ
จนเกินจะบินไหว
อ่า สวัสดีครับ
หมดกำลังที่จะฟื้นจะฝ่าไป
อ่าโอเคบอลมีอะไรพูดกันเรียนจบมาครับ ดังๆหน่อยนะ
ก็ไม่มีอะไรมาก
มีความในใจ
ดังๆหน่อย
ไม่มีอะไรมาก
อ่า
รักโรงเรียนครับผม
รักโรงเรียนไม่รักอย่างอื่นไม่รักเพื่อนเหรอ
รักเพื่อนมากเลย
อ่า
เพื่อนก็ต้องไปอ่ะ
อ่า
ถ้าเผามันจะได้เผาไม่นาน
<laughs> คือชัวร์จริงๆเลยคนนี้พูดเล่นหรือพูดจริง
พูดจริงครับผมหน้าผมติดนั่นแหละ
<laughs> พูดเป็นเล่น พูดเป็นเล่นหนูหน้ายังติดเล่นอยู่เลย
ครั้งแรกก็เผาไปแล้วดูเผาไม่ไหม้ดิ ผมอยากจะเผาครั้งที่สองให้มันรู้
ออกข่าวดังเลยวะ
ครับผม
<laughs> ยังไง มีอะไรจะพูดอีกไหมน้ำตาจะไหลครับ
ก็ไม่มีแล้วครับ
น้ำตาไหลครับ
น้ำตาไม่มีครับยังไม่ได้เติมน้ำ
อ่ะกวนตีนนะครับ เสียงเสียงข้อความเข้าครับ โอเคก็จบเลยนะ
ครับผม
โอเค
ปีกแห่งความฝัน ก่อนเอ่ยคำว่าลาก่อน อยากจะบินไปแสนไกล อยากจะไปยังใจฝัน แต่ก็คงไปไม่ถึงที่ตรงนั้น เพื่อนเอ๋ย ปีกบางๆของเราหัก หนักจนเกินจะบินไหว หมดกำลังที่จะฝืนจะฝ่าไป มีความในใจเป็นหมื่นล้าน กับวันเวลาเพียงแค่นี้ เสียดาย รู้ตัวก็สายเกินไป ที่จะกลับไป เริ่มใหม่เพื่อนเอ๋ย เราคงมาไกลได้แค่นี้ แต่มีนายยังมีวันพรุ่งนี้ อย่าทิ้งมัน ปีกแห่งความฝัน ก่อนเอ่ยคำว่าลาก่อน ก่อนที่เราจะจากไป อยากบอกนายให้ได้รู้ได้เข้าใจว่าใจเรา อยู่กับนายแล้ว